ทำไมเธอถึงไม่เคยจะใส่ใจฉัน ทำไมเธอถึงไม่ดูแลเป็นห่วงกัน
สวัสดี Billboard Thailand นะคะ POOKAN ค่ะ ก็คือจะเป็นคล้ายๆแบบว่าผู้หญิงที่แบบว่าชอบแบบบ่นชอบแบบงอนแฟนแบบทำเป็นงอนแฟน เพราะว่าอยากให้เขาหันมาสนใจค่ะ อาจจะเป็นเพลงบ่นนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็เป็นเพลงบ่นที่แบบน่ารักน่ารักใสๆแบบว่าไม่ได้อยากให้เขาดูเป็นคนไม่ดี การทำงาน flow มากๆ และพี่แบงค์เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วด้วย เขียนเพลงหนูให้เสร็จหมดเลย น่าจะประมาณ 2 อาทิตย์ก็feedback กลับมาแล้วค่ะ ว่าแบบเออเพลงมันจะประมาณนี้นะ แล้วก็หนูชอบเลยอะตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ฟัง demo ค่ะ ฝากเพลง Why นะคะ หรือว่าทำไมด้วยนะคะ ตอนนี้ฟังได้ผ่านทุกทุก streaming platform แล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากไปดู MV นะคะ ก็ search ว่าพู่กัน Official ใน YouTube ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
เช็คชาร์ตเชียร์ทุกกระแสเพลงฮิต รวมอยู่ที่เดียว Billboard Thailand